สวัสดีครับวันนี้พบกับเรารายการ VRSA ตอนนี้ครับอยู่กับผมบอยชิวครับ
และเอปาเรือเอียกแหวนค่ะ
topic ของเราวันนี้ก็คือขอ3คำให้กับพี่ม.6 นะครับรุ่นธีมานฤมิตนะครับขอตัวอย่างหน่อยครับ
คำว่ารัก
รักใครเหรอครับ
ไม่บอกค่ะ
อ่ะนั้นอย่ามัวรอช้าไป แล้วครับบุคคลที่เราจะมาขอสัมภาษณ์กันนะครับ แป้งครับสวัสดีครับอยากถามว่ารู้สึกยังไงกับม.6 รุ่นนี้ครับ
ก็ไม่รู้ค่ะก็แบบว่ารุ่นพี่เขาเป็นพี่ที่ดีอะไรเงี้ยก็ให้คำปรึกษาได้
ขอ3คำให้กับพี่ม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
น่ารักอ่ะ
สวัสดีค่ะครูคะครูคิดยังไงกับพี่ม.6 รุ่นนี้คะ
พี่ม.6 รุ่นนี้เหรอจ๊ะก็น่ารักดีเป็นกันเองดีจ้ะ ร่าเริงแจ่มใสสนุกสนาน
ขอ3คำให้กับพี่ม.6 รุ่นนี้หน่อยค่ะ
เจ๋งสุดยอด
รู้สึกยังไงกับพี่ม.6 รุ่นนี้คะ
พี่ม.6 รุ่นนี้เหรอ
ค่ะพี่
ก็พี่ม.6 รุ่นนี้ก็น่ารักอ่ะก็แบบ ก็มีพี่ที่แบบน่ารักน่ารักหลายคนก็แบบจะไปแล้วเหรอ
ขอ3คำให้กับพี่ม.6 รุ่นนี้หน่อยค่ะ
คิดถึงนะ
คิดถึงนะรู้สึกยังไงกับพี่ม.6 รุ่นนี้คะ
พี่เขาก็น่ารักดีก็จบไปแล้วก็ขอให้พี่มีมหาลัยเรียนไม่เจาะจงว่าจะเป็นพี่คนนั้นคนเดียวแต่ว่าให้พี่ทุกคนมีมหาลัยเรียนแล้วก็ประสบแต่สิ่งดี
ๆค่ะแล้วก็ขอ3คำให้กับพี่ม.6 รุ่นนี้หน่อยค่ะ
พี่เยี่ยมมาก
คิดยังไงกับพี่ม.6 รุ่นนี้คะ
ก็ดีก็ดูเฮฮาไม่ดูแบบจืดจางเกินไป
ขอ3คำ
โอเคกูด
นี้ชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อนาค่ะพลอยค่ะมิว
ชื่อเปียวค่ะ
อ๋ออันนั้นคุณไม่เกี่ยวครับ <laughs> ครับก็อยากจะขอความคิดเห็นยังไงกับม.6 รุ่นนี้ครับ
น่ารักมากค่ะ พูดไม่รู้
ขอ3คำ
หนูชอบพี่ค่ะ
อะไรครับ
ค่ะชื่อมุกค่ะ
ขอความคิดเห็นให้กับพี่ม.6 รุ่นนี้นะครับ
พี่เขาก็ดีค่ะให้ความช่วยเหลือรุ่นน้องแบบว่า friendly ดีค่ะ
เราขอ3คำ
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะคนไหนคนไหน
คนนี้
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเนยค่ะ
ขอความเห็นให้กับม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
ฝากถึงเจ๊ก๊อตค่ะก็บอกว่าไปกินแคลเซียมให้เยอะๆรักนะกระเทยแก่
ขอ3คำให้กับม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
รักนะแก่
บ๊ายบายจุ๊บ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อนี้ค่ะ
ขอความคิดเห็นให้กับพี่ม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
พี่ก็แบบน่ารักจุงเบยอ่ะแบบว่ามีแต่คนหล่อๆสวยๆทั้งนั้นอ่ะแต่ว่าสู้หนูไม่ได้สักคนเลย
3คำให้กับพี่ม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
หนูรักโลก
โลกอะไรครับ
โลกของหนู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอความคิดเห็นให้กับพี่ม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
ก็ดี
ขอ3คำให้กับพี่ม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
มาซื้อหมูป้าบอยแค่นี้
มันเกินแล้วมาซื้อหมูป้าบอยอ๋อโอเคครับงั้นขอบคุณครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อเมย์ค่ะ
3คำให้กับพี่ม.6 รุ่นนี้ครับ
ยังก็
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อปื้ม
ขอความคิดเห็นให้กับม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
โอ้ยม.6 รุ่นนี้น่ารักมาก
3คำให้กับม.6 รุ่นนี้ครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับไม่ทราบชื่ออะไร
ชื่ออ๋อม
ขอความคิดเห็นให้กับพี่ม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
ก็หล่อดีนะ
ขอ3คำให้กับม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
โอ๊ยคิดไม่ออกอ่ะโอ๊ยคิดไม่ออกอ่ะ
เดียครับเดียครับ
กูไม่ดูดีสัตว์กูไม่ดูดีสัตว์กูไม่ต้อง
ครับผมชื่ออะไรครับผม
ไม่มึงกูอายเขา ชื่อเดียค่ะ
ครับผมคราวนี้ขอความคิดเห็นให้กับม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
ก็น่ารักดีค่ะพี่ๆใจดีเป็นรุ่นพี่ที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีของน้องๆค่ะ
ขอ3คำให้กับม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
น่ารักมากค่ะ
สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อจิน
ขอความรู้สึกให้ม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
ขอให้ พี่โชคดี แค่นี้ได้ปะ
ขอ3คำให้กับม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
โชคดีนะ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อบิ๊กครับ
ขอความรู้สึกให้กับพี่ม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
โอ้สุดยอดอะแบบว่าพี่ม.6 ปีเนี่ย เขาให้ทุกสิ่งทุกอย่าง พูดแล้วน้ำตาจะไหล
ครับคราวนี้ผมขอ3คำให้กับม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
ขาว แน่น อึก
น้องชื่ออะไรครับผม
ชื่อจีนค่ะ
ขอความรู้สึกให้กับพี่ม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
ก็พี่ทุกคนก็น่ารักดีค่ะ
พี่ขอ3คำให้กับม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
ไม่รู้อ่ะ
น้องชื่ออะไรครับผม
ชื่อจ๋าค่ะ
ตอนนี้พี่ขอความรู้สึกให้กับพี่ม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
รุ่นนี้น่ารักทุกคนเลยค่ะ พอรู้จักคนเยอะ
ครับผม3คำให้กับม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
พี่แซ่บมากค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อโก้ค่ะ
คราวนี้พี่อยากขอความรู้สึกให้กับพี่ม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
ก็รู้สึกโอเคกับรุ่นพี่ บางคนก็เฉยๆอะไรอย่างงี้
3คำให้กับม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
น่ารักจัง
โอเคครับขอบคุณครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อพีค่ะ
3คำให้กับพี่ม.6 นะครับ
พี่แซ่บมาก
พี่แซ่บมากนะครับขอความรู้สึกให้กับพี่ม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
ก็เป็นรุ่นที่ดีมาก ดีมากค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเจมส์ครับ
รู้สึกยังไงกับพี่ม.6
ก็รู้สึกงั้นนะ
ขอ3คำให้กับพี่ม.6
ไปดีนะ
ชื่ออะไรคะ
ไทยครับ
รู้สึกยังไงกับพี่ม.6 คะ
ก็พี่ม.6 เหรอครับจริงๆก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากครับเป็นเด็กใหม่แล้วโดยรวมๆนะครับก็ ให้ไปเลย3คำบาลกัก
ชื่ออะไรคะ
ชื่อสกายค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะพี่เขาน่ารักดีก็สนิทกับรุ่นน้องค่ะ
3คำให้กับพี่ม.6 ค่ะ
น่ารักจัง
ชื่อกาฟิลค่ะ
รู้สึกยังไงกับพี่ม.6 รุ่นนี้คะ
ไม่รู้ไม่อยากให้จบค่ะ
ขอ3คำให้กับพี่ม.6 ค่ะ
ไม่รู้
ไปค่ะตอนนี้เราก็มาเจอนักวอลเลย์ สวัสดีค่ะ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  สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อป๊อปค่ะ
ชื่อป๊อปค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อครีมค่ะ
ชื่อครีมค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อนอบค่ะ
ชื่อนบค่ะ
ชื่อเบลค่ะ
ชื่อเบลค่ะ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
ชื่อออมค่ะ
ชื่อออมค่ะแล้วก็คนสุดท้าย
ชื่อออมค่ะ
ชื่อเป็ดงั้นขอ3คำให้กับพี่ม.6 รุ่นนี้หน่อยค่ะ
สวยจุงเบอร์
แซ่บมากๆรักนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ออนพลอยค่ะปลาค่ะ
ขอ3คำให้กับพี่ม.6 ค่ะ
เรียนดีๆน่ารักจุงเบยน่ารักจัง
ชื่ออะไรคะ
ชื่อโฟมครับ
ชื่อเพียวครับ
รู้สึกยังไงกับพี่ม.6 รุ่นนี้คะ
อ๋อผมอะรู้สึกชอบใจมากพี่เขาเป็นไอดอลผมเลยโหดจัดและเพียวละ
ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดฮะบ่องตรงน่ารักฝุดๆจุงเบย
ขอ3คำให้กับพี่ม.6
น่ารักจุง
น่ารัก
bye bye ครับ
น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อเป็นครับ
ความรู้สึกที่มีให้ม.6 รุ่นนี้นะครับ
รุ่นพี่ม.6 รุ่นนี้เป็นพี่ที่ดีมากครับต้องแบบกัดฟันพูดครับดีมากครับ
ขอ3คำให้กับพี่ม.6 รุ่นนี้หน่อยครับ
อยากตืดตืดครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเบียร์ครับ
ค่ะขอ3คำให้กับพี่ม.6 รุ่นนี้หน่อยค่ะ
พี่มูหล่อ
คิดถึงพี่ครับชื่อดิวครับ
แต่ว่าในเพจอะเขาเรียกว่าชูดำทำไมถึงชื่อชูดำคะ
นามสกุล
ขอ3คำให้กับพี่ม.6 รุ่นนี้หน่อยค่ะ
อวบอึม บึ้ม
ตอนนี้นะครับพี่ม.6 ก็ได้รู้ถึงความรู้สึกส่วนใหญ่ของน้องๆในโรงเรียนครับที่มีต่อพี่ม.6 นะครับคราวนี้พวกผมก็มี3คำให้พี่เหมือนกันของผมคือโหนกนูนใหญ่
อะไรโหนกคะ
อ๋อแก้มโหนกครับ
และอะไรนูนคะ
หัวเข่านูนครับ
อะไรใหญ่คะ
ตัวใหญ่ครับผมแล้วของเปรี้ยวครับมีอะไรบ้างครับ
หนูอยากโดนค่ะ
โดนอะไรล่ะครับ
โดนบอกรักค่ะโดน
ใครล่ะครับ
พี่หมีค่ะ
ไม่มีใครชอบใช่ไหมครับ
ตอนนี้นะคะก็อยากจะบอกพี่ๆว่า พี่ๆก็กลับมาเยี่ยมที่โรงเรียนเราบ่อยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมพวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมโรงเรียนนี้อย่าลืมคุณครูค่ะอย่าลืมทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ครับผมก็อยากจะบอกพี่ไว้ว่าพวกผมสัญญานะว่าจะดูแลบ้านหลังนี้ให้ดีที่สุดและผมอยากให้พี่กลับมาเยี่ยมบ้านหลังนี้บ่อยๆนะครับน้องๆยังรักพี่เสมอนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย